ขอแสดงความยินดีกับนะครับอบต.เกาะยอนะครับท่านนายกโกวิทสุดยอดจริงๆนะครับได้เตรียมการในเรื่องของนะครับทำหมันสุนัขไว้ล่วงหน้าเลยนะครับได้มีการให้บริการทำหมันสุนัขมีเจ้าของ ตลอดจนสุนัขจรจัดนะครับพร้อมฉีดวัคซีน ด้านเดอะโฮปสงขลาก็ร่วมสนับสนุนยารักษาโรค อาหารเปียกสุนัขและแมว แก้ปัญหาสุนัขจรจัด หลังพบถูกวางยาเบื่อตามที่ได้ติดตามข่าวกันไปแล้วนะครับ ขออนุญาตนำท่านผู้ชมไปที่บริเวณศาลาหน้าเมรุวัดท้ายยอนะครับตำบลเกาะยออำเภอเมืองสงขลาจังหวัดสงขลา องค์การบริหารส่วนตำบลเกาะยอ ได้ร่วมกับปศุสัตว์จังหวัดสงขลา องค์การจัดสวัสดิภาพสัตว์เดอะโฮปสงขลา และภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ร่วมลงพื้นที่ให้บริการทำหมันสุนัขและแมว พร้อมฉีดวัคซีนป้องกันพิษสุนัขฟรี ให้กับสัตว์ในพื้นที่ ตามโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัย จากโรคพิษสุนัขบ้าประจำปี 2568 โดยประชาชนในพื้นที่ต่างนำสุนัขสัตว์เลี้ยงของตัวเองมาเข้ารับบริการทำหมันอย่างต่อเนื่อง และอีกส่วนหนึ่งมีการนำสุนัขจรจัดในที่ชุมชน ที่ชาวบ้านให้อาหารอยู่เป็นประจำเข้ารับการทำหมันด้วย เพื่อควบคุมประชากรสัตว์ เป็นการแก้ปัญหาที่ต้นทาง หลังพบสุนัขถูกวางยาเบื่อตาย 15 ตัวในช่วง 3 เดือนที่ผ่านมา นอกจากนี้ยังมีสุนัขจรจัดที่ถูกนำมาทิ้งไว้ในวัดต่างๆ ในพื้นที่นำมาทำหมันในครั้งนี้ด้วย ซึ่งทุกตัวมีนิสัยน่ารักเป็นมิตร ไม่มีความดุร้ายแต่อย่างใด ขณะที่ด้านองค์กรจัดสวัสดิภาพสัตว์เดอะโฮปสงขลาได้ร่วมสนับสนุนตั้งจุดให้บริการขนมน้ำดื่มสำหรับประชาชน พร้อมยารักษาโรค ผ้าพันแผลสำหรับสุนัขด้วย ด้านร้อยตำรวจโทโกวิทรัชนียะ นายกอบต.เกาะยอเปิดเผยว่า ทางอบต.มีการให้บริการทำหมันสุนัขและแมวมาอย่างต่อเนื่อง ปีละประมาณ 2 ครั้ง ใช้งบประมาณ 80,000 ถึง 100,000 บาท เพื่อควบคุมประชากรสัตว์ และการทำหมันช่วยลดความดุร้าย ลดปัญหาทางสังคม โดยเฉพาะสุนัขจรจัด ทั้งที่พบถูกวางยาเบื่อ และพบวิ่งไล่นักท่องเที่ยว ซึ่งเกาะยอเป็นพื้นที่ของการท่องเที่ยว ที่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเป็นจำนวนมาก หากมีสุนัขจรจัดไปไล่กัดใคร ก็ต้องตกเป็นความรับผิดชอบของท้องถิ่น ที่ต้องเข้าไปเยียวยา ฉะนั้นก็ต้องร่วมกันแก้ปัญหา จึงอยากรณรงค์ให้ทุกๆท้องถิ่น รวมถึงขอความร่วมมือไปยังพี่น้องประชาชน ขอให้นำสุนัขที่อยู่ในความดูแลเข้ามาทำหมันให้เรียบร้อย โดยเฉพาะสุนัขจรจัดในชุมชน ทางด้านนางสมคิดบุงาชาติ ประธานองค์กรจัดสวัสดิภาพสัตว์เดอะโฮปสงขลากล่าวว่าอบต.เกาะยอถือว่าเป็นท้องถิ่นตัวอย่างของการแก้ปัญหาสุนัขจรจัดในการ ป้องกันสัตว์นะครับปกป้องสัตว์นะครับป้องกันสัตว์จากการถูกทำร้ายทารุณกรรมซึ่งการแก้ปัญหาที่ดีที่สุดก็คือการทำหมันพร้อมดูแลเขาอย่างดีและห้ามนำสัตว์ไปทิ้งหรือทำร้ายทุกรูปแบบเพราะปัจจุบันมีกฎหมายคุ้มครองสัตว์หากพบทำร้ายกักขังสุนัขและแมวมีโทษปรับ 40,000 บาทหรือทั้งจำคุกนะครับหรือจำคุกนะครับทั้งจำทั้งปรับโดยหน้าที่ของ The Hope สงขลาต้องมีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์กฎหมายฉบับนี้พร้อมประสานการช่วยเหลือระหว่างหน่วยงานภาครัฐกับเอกชนนอกจากนี้ได้ขอกำลังใจสำหรับคนที่ให้อาหารดูแลหมาจรจัดและเชิญชวนคนให้อาหารมาเป็นมิตรอย่ามองว่าเป็นจำเลยสังคมพร้อมร่วมแก้ปัญหาร่วมกันนะครับ ซึ่งการที่นะครับวันนี้นะครับได้เห็นภาพบรรยากาศที่มีพี่น้องประชาชนในพื้นที่เขาดูแลหมาจรอยู่แล้วก็เอาหมาจรมาช่วยกันนะครับมาทำหมันด้วยก็รู้สึกดีใจมากๆเพราะว่าอยากให้ทุกหน่วยงานทุกอบต.ทุกที่เล็งเห็นความสำคัญตรงนี้แล้วเจียดเงินบางส่วนของอบต.มาแก้ปัญหาตรงนี้แบบจริงจังเพราะการวางยาสุนัขไม่ใช่การแก้ปัญหาเพราะวางยามันก็เกิดใหม่สมมุติว่าคุณวางยาไป10ตัวแต่มีสุนัขตัวเมียอีก2ตัวมันก็เกิดเป็น20ตัวภายในเวลา3เดือนแล้ว8เดือนข้างหน้าคูณไปเลย 200-300 ตัวหรือไม่อาจจะเป็นพันตัวแก้ไม่จบถ้าไม่เริ่มต้นที่การทำหมันแก้ไม่จบแน่นอน นายสุประชัยพานชวบุตรนะครับอดีตสัตวแพทย์ อาวุโสกรมปศุสัตว์ในฐานะประธานที่ปรึกษาเดอะโฮปสงขลาก็ได้เปิดเผยว่าการนำสุนัขไปทำหมันและก็ดูแลเขาอย่างดีด้วยความเอาใจใส่แก่ตายตามอายุขัยถือเป็นวิธีการแก้ปัญหาที่ยั่งยืนเพราะประเทศไทยไม่มี shelter ที่พักพิงที่เพียงพอสำหรับการรองรับปริมาณสัตว์นะครับซึ่งการที่จะเอาสุนัขเข้า shelter นั้นนะครับก็อยู่ในแค่3กรณีคือ 1. สงสัยว่าสุนัขตัวนั้นจะป่วยเป็นโรคพิษสุนัขบ้า 2. สุนัขดุร้ายก้าวร้าวไล่กัดคนจะต้องมีคลิปมีตัวอย่างให้เห็น 3. ผู้ที่เลี้ยงสุนัขอยู่แล้วเสียชีวิตลงด้วยอะไรก็ตามแต่ก็แล้วแต่นะครับทางกลุ่มเราก็จะเข้ามาเอาหมาหรือแมวพร้อมหาที่อยู่ให้เขาตรงนั้นคือการแก้ปัญหาที่ยั่งยืนมากกว่าเพราะฉะนั้นฝากทุกเทศบาลขอให้ตั้งงบประมาณเพื่อแก้ไขปัญหาเรื่องนี้อย่างจริงจังด้วย ขณะที่ด้านประชาชนที่นำสุนัขจรจัดมาทำหมันในครั้งนี้บอกว่าเราเห็นหมามาอยู่อาศัยนะครับมาอาศัยอยู่ในละแวกบ้านก็มีความเห็นใจเพราะเขามีชีวิตมีจิตใจเหมือนกับเราจึงไปให้ข้าวให้น้ำในการดูแลซึ่งการนำมาทำหมันในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการรับผิดชอบต่อสังคมในการควบคุมสัตว์ที่ให้อาหารอยู่ไม่ให้แพร่ขยายพันธุ์เพิ่มเป็นภาระของสังคมอีกและคนชุมชนเองก็พร้อมให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีครับ เอาละครับก็เอาใจใส่ดูแลนะครับเพื่อสังคมที่ดีแล้วก็เราไม่ลืมในส่วนของความเมตตานะครับก็ต้องขอขอบคุณท่านนายกโกวิทที่ได้ดูแลในเรื่องนี้เป็นอย่างดีทีเดียวนะครับเป็นท้องถิ่นตัวอย่างเลยทีเดียวนะครับเป็น role model นะครับสำหรับหลายๆท้องถิ่นก็ขอสนับสนุนให้ทุกท้องถิ่นได้ดำเนินการเป็นรอยตามด้วยนะครับดำเนินรอยตามด้วยครับ